大怪獣の後始末。
น่าจะเป็นการหั่นสับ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 เสร็จก็เลาะเลาะเลาะเก็บกระดูกไปเป็นอนุสรณ์ว่าวันหนึ่งเคยเจอมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไปกลบดินหรือไม่ก็หั่นเป็นส่วนๆดีกว่า
ผ่าซากมันออกมาแล้วก็เอาเนื้อไปขายในต่างประเทศอะไรเงี้ยหากำไรให้กับประเทศอะไรเงี้ยครับ
กินนะ
กินมันมากกว่า
คนไทยขึ้นชื่อเรื่องกินนะ
คนไทยเรากินทุกอย่างนะครับ
อ๋อต้องถามทหารเลยฮะอันนี้
คุณชัชชาติ
อาจารย์ชัชชาติ คนนี้เนี่ยเขาแข็งแกร่งแล้วก็น่าจะทำได้ทุกอย่าง
เพราะเขาต้องมีนโยบายบางอย่างแน่ๆในการกำจัดขนาดห้าสิบเขตเขายังกำจัดได้เลยแล้วเนี่ยถ้ามานี้ปุ๊บเขาจะจัดการได้เร็วขนาดไหนคิดดูแล้วกันนะขนาดวันแรกเขายังทำงานเลยไม่ต้องวางแผนแล้วครับเขาคือผู้ว่าสุดเก่งในปัตตภี
<laughs> คือแค่คอรมอญี่ปุ่นมันยังขนาดนี้นะผมว่าของไทยนี่คงแบบว่า <laughs> สงสัยไคจูมันจะระเบิดก่อน <laughs> เพราะว่าน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ
มันใหญ่มันยักษ์มันอันตรายซากยักษ์ไคจูใจกลางเมืองปราบมันว่ายากแล้วกำจัดซากมันยากยิ่งกว่าซากนรกไคจูวันนี้ในโรงภาพยนตร์